เอาละนะครับผมเอาละนะครับผมรอชม ครับผม แหมคอมโบก็ดีจัด โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะเอาวันนี้ก็อยู่ที่ในเกมงานเลี้ยงของราชินีนั่นเองนะครับผมนะฮะก็มาดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงทุน400นะครับผมก็ไปลุยกันเลย let's go มายังไงไม่ได้เล่นนานเลยนะเกมนี้ <laughs> จะเป็นเช่นไรคนดู มาเรื่อยๆกันเลยนะครับผมชิลไปก่อนแล้วกันนะฮะก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่นะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพิ่มโบบาไปนะครับผมมาดู สุดปีแบบดึมดำดึมดำเลยคนดู มายังไงอุ้ยดอกนี้ได้อยู่คุณดู มายังไง แค่นั้นแหละครับผมท่านผู้ชมนะฮะก็ยังแตกดีอยู่นะ272 บาทนะครับผมมาดูนะฮะรางวัล super mega นะครับผม โบบากันไปอีกนี่ฮะ โบบากันไปอีกนี่ครับผมบันอะไรก่อนนะฮะบันไล <laughs> เว้ยหลังกระดานไปดิกูดู บันไลชาติ บันไลชาตินะครับผมแตกโหดจริง สวยๆกันเลยนะครับผมมาดูวันนี้นะฮะ592 บาทจุด25 สตางค์คนดูแตกเป็นพันแล้ววันนี้ มา ชิวไปก่อนครับผมมา ได้เรื่อยๆนะผมบอกเลย เอาละนะครับผมเอาละนะครับผมรอชม ครับผม แหมคอมโบก็ดีจัด คอมโบก็ดีจัดคนดู แค่นั้นแหละสวยๆนะฮะ เอาละนะครับผมเรื่อยๆนะครับผมมาดูนะฮะ เรื่อยๆกันไปนะครับผมมาดู โบบาจัดเลยนะครับผม ชิวๆนะครับผมชิวๆ 1,800แล้วนะครับผมตอนนี้ มาดิ4 บาท ไปเรื่อยๆครับผมมาดู เฮ้ยดอกนี้ล้างกระดานว่ะ แล้วมันสวยด้วยดิ สวยจัดนี่ครับผมดู554 บาทนะครับผม มารอบนี้น่าจะปิดท้ายแล้วกันนะครับผมมาดูนะฮะก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรค่ายอะไรก็คอมเมนต์มานะฮะเดี๋ยวผมไปลองให้ดู นะครับผมมาดูนะฮะแล้วก็นะฮะ ใครนะครับผม อะไรวะ ช่างมันลืมแล้วคนดูนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันคนดูสวัสดีครับรัวจัด <laughs> แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ